สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะล้างถ้วย
อ่า แม่ติ๋มทำอะไร
ล้างถ้วยเมียนครัวแล้วก็สิไปหาลูกอยู่ลพบุรี
ไปลพบุรีบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถุงยางอ่ะถุงยาง
มีแกงหน่อไม้
นี่แกงหน่อไม้ถุงไง
แกงหน่อไม้
แต่แซ่บใช่ปะ
แล้วก็เฮ็ดสมผักของคุณไปเปิดเบิ่งเห็นว่าอยู่ในกะละมังเพิ่นหอย
ได้สมผัก
สมผักกันมาขึ้นนี่เป็นกับมือ
สมผักสมผัก ผักอะไรอ่ะ
ผักหยังกับคั่นแล้วเป็น
เออ กินมันคือยังเป็นเป็นแล้วนี่ล่ะ
มันเป็นแล้วยังว่าที่มึงอ่ะ มันเป็นเรียบร้อยแล้ว
อืม เร็วๆหน่อย
เมียนครัวก่อนสิออกเดินทาง
ขยงขยะ
คันบ่เมียนขยงขยะก็สิเฮา เพราะว่าแม่ติ๋มเป็นคนแบบเรียบร้อยนะ
เรียบร้อย
แต่สิมาปล่อยให้มันเน่ามันหยังคือจังบ่ได้ แม่ติ๋มบ่ บ่บ่ดองไว้นะ ถ้าสะอาดหูสะอาดตามันก็โอเคนะ
นั่นเทนั่นทิ้งหน่อย
ไม่เหมือนคนบางคน
ใคร
มึงนั่นแหละ
เอา <laughs> มาพูดจาแบบนี้ ไม่น่ารักเลยอ่ะ
มักสะอาดแต่ถ้าชอบสกปรกเจ้านะ เออ
<laughs> รักสะอาดแต่ชอบสกปรก
ใช่
โอ้ยมือนี่อันยูทูบเบอร์อันมือใหม่ได้จะคลิปแล้วเนาะ
อ๋อปลามดเหรอ
แมน
เออ
ถ่ายไปเนาะ
เมื่อวานก็โทรมาวันนี้ข้าได้โทรมารายงานอยู่
<laughs> ว่า เมื่อวานโทรมาว่าไง
แม่ติ๋ม ผมถ่ายพอได้ไหม
เออ
แม่ติ๋มก็เลยตอบว่าเออได้จนเกินไปแล้วก็หัวได้พี่น้อง <laughs> พี่มดน่ะบ่ได้หรอกแต่มันก็ได้จนเกินไปแล้วบอกเก่งเนาะ
เราเก่งเราเป็นเรา
แต่ปลามดแกแกพูดดีแกโอเคอยู่
เราเว้าดึงดูดคนนั่นเด้ดึงดูดคนฟังเด้
แล้วบอกเก่งก็แม่ติ๋มอีกเออ แล้วก็ทายแล้วก็ว่าแล้วก็ว่าเราสอบไว้นะแล้วว่าเรา
อืม
เราก็มาถามความคิดเห็นว่าเขาต้องเว้าแบบใดแน่
เออ
ผมเว้าเนี่ยพ่อได้บ่ก็ได้ว่าเออพี่มดน่ะได้จนเกินไปหัวว่าสั่นพ่อใจไร
เราเลยหัวจ้ะ
พี่น้อง เมียนของเมียนของ
ปลาหมดปลาหมด ยูทูบเบอร์มือใหม่
ยูทูบเบอร์มือใหม่ว่าไม่เปิดช่องหรอ
อัน ยังออกมา
เปิดแล้วมั้งเปิดแล้วแหละ
ไม่เปิดหรือยังไม่รู้เห็นว่าบอสจะเปิดให้แต่ว่าไม่รู้ตอนไหน
ถ้าบอสจะเปิดให้
ถอดทำไมอ่ะ ไปแค่คืนเดียวเอง
มันอันตราย ถ้าเกิดว่าไฟฟ้าลัดวงจรกับไหมเฮียนเฮาจ้ะ ไม่เฮาจ้ะ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย แดดคือยังไง โอ้ แดด ก็ตะคำมา ฝนตกบัดนี้ แม่ เสร็จหรือยัง
แป๊บนึงหอยเกี่ยวให้ยัง พอดีเฮ็ดน้ำเพิ่น
หลังบ้านก็ติดวัดได้พี่น้อง รีวิวเฮือนกัน หลังบ้านติดวัด วัดใหม่ทองเสน เนี่ย หัวกันกันเลย นี่รั้วกั้นกัน นี่ อันนี้คือเขตวัดนี่ วัดใหม่ทองเสนอยู่นี่ ส่วนหม่องนั่น โอ้ย ต้นไม้บัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ พี่น้องฮู้บ่ว่ามันอีหยังนี่ เนี่ย อันนี้คืออะไร อยู่แยกเกียรติกาย ติดแม่น้ำเจ้าพระยา นี่คือรัฐสภาแห่งใหม่พี่น้อง รัฐสภาแห่งใหม่ ยามมื้อคืนมันยังงามยามเขาเจ้าเปิดไฟ หากุสุมาดู ตื่นมาแต่ดึกๆมันไปเฮ็ดอิหยังกุกกุกกัวๆอยู่พี่น้องเอ้ย ว้าวทำไมสมพักไหม
เอาหัวอยู่เดี๋ยวมันเจอกันเลย
เบิ่งเบิ่ง เฮ็ดบ่เซาจักเที่ยบัดใดสิได้ไปนี่
วันนี้ตื่นสายค่ะ
สายอยู่บ่ ตื่นมาก่อนข้อยอีก
อ๋อแบบเฮ็ดธุระแต่งของ เจ้าของก็เฮ็ดหยังล่ะ
แต่งหน้าแล้วก็เบิดไปเป็นชั่วโมงแล้ว เพื่อสิขึ้นคิวได้
ชั่วโมงยังสองชั่วโมง
สองพุ่นติ
แต่คิวกับขางละสามสิบนาที
<laughs>
สองข้างกับชั่วโมงนึงล่ะ
ปากบ่แดงบ่มีแรงเดินอีหลี
อ๋อช่วงเสร็จแล้ว ผู้ใดสิย่างออกไปให้ผู้หายคนเห็นเนาะพี่น้อง
เออ
เออ
โบ๊ะบะ <laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึง
เรากำลังจะเดินทางเออพี่น้อง
ค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังจะออกเดินทางเพราะแต่งของมาแล้วเรียบร้อยแล้วเพื่อว่าสิไปหาลูกอยู่ลพบุรี
จ้ะ
ไปเยี่ยมลูกนะคะ
อันไลฟ์สดรอบวันที่แปดนี่แม่ติ๋มบ่ได้ไปนำหมู่เด้อพี่น้องเด้อ
เออแม่ติ๋มขอโทษหลายๆเด้อเพราะว่ามันมันก็ไกลเนาะพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็
ไปธุระนำ
ไปธุระนำ ก็เลย
มัน
ขอโทษพ่อแม่พี่น้อง
พอกระเทิน
อย่าอย่าว่าให้เด้ออย่าขอโทษหลายๆขอโทษอีหลี
มาลัดๆเอาอยู่กรุงเทพพี่ล่ะ
แม่นมาลัดอยู่กรุงเทพมันก็มีมื้อเดียวนึง ค่าน้ำมกน้ำมันก็ คือว่าหั่นล่ะแต่ว่า น้องเขาก็ ถ้าสิไปมันก็ถามว่ายากบ่มันก็บ่ได้ยากแต่ว่าน้องเขาบ่ได้หยุดงานพี่น้องก็เลย เพราะว่าตอนนี้อยู่กรุงเทพก็ขอโทษอีหลีในไร่นี่แม่ติ๋มบ่ได้ไป แต่ว่าพร้อมที่สิขึ้นเวทีใหญ่เจอกันอยู่ในกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสถานที่หม่องใด หรือว่าแสดงอยู่ไสก็ค่อยอ่าสิลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึง สิสิแชร์สถานที่ให้เบิ่งว่าลำลำอยู่ไสอิหยังจั่งใด เพราะว่าแต่ละหม่องละบ่อนมันก็บ่แน่นอนนะพี่น้อง
อ่ะไปสตาร์ทรถ
อันใดที่เราคิดว่ามันแน่นอนมันก็บ่แน่นอนนะคะ
ไม่มีอะไรแน่นอน
เอาเป็นว่าเจอกันอยู่ลพบุรีกันแล้วกันแล้วก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่ง
ไป
ความเคลื่อนไหวกินอิหยังอยู่หลังบ้านอิหยังจั่งใดก็ค่อยถ้าเจอกันอีกทีหนึ่งเจอกันที่ลพบุรีนะคะ
สตาร์ทรถดี
ตาได้บ่
<laughs>
ตาสิตา
ได้แต่สตาร์ท
เอาค่ะ
คันแม่นขับเป็นพี่น้อง
ถ้าเป็นสนาม
ทิ่มรถไว้ให้ขับแล้ว
ถ้าเป็นสนามมันก็ไปอยู่
เลาขับบ่เก่งเลาขับแต่อยู่ในสนามแหมบ่ทันได้พาออกถนนจักเที่ยนี่
เชิญค่ะ
เชิญค่ะไปไปไปขึ้นรถไปเอาไปฮึบฮึบอึ๊บเอาอะไรอีกเอาบ่แล้ว
อ้าวขณะเดินทางมากำลังสิเข้าลพบุรีแล้วเนาะแม่นบ่
เขาสระบุรี
เออเขากำลังสิเข้าสระบุรีแล้วพี่น้องแต่ว่าก็บ่รู้ว่าเป็นควันอิหยังคือจั่งไฟไหม้เดี๋ยวพูด
รถก็หลายหลาย
รถก็หลายบักคักมื้อนี้มื้อนี้วันอาทิตย์เทิงรถติดเทิงรถก็หลายนำ
ควันอะไรวะนั่นน่ะ
ควันหยังดำๆทางหน้าพี่น้องเอ้ยมึงดูเต็มเลย
โอ้มันไม่
เบาเบาเบา
ไม่ไหม
ไฟไหม้
ไม่บ้านหรือไม่
ไหม้บ้านหรือเปล่าโอ้ยควันดำคักนี่ล่ะเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยท่วมได้ไหม้เสียไหม้นี่บ่เหลือหยังเดะ
ไม่อยู่ทางขวามือนะ
ข้างนี้เหรอ
ข้างนี้แค่ควันมันมาตรงนี้เฉย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งดูควัน
โอ้ไม่ไม่ไม่บ้านเรือนแน่เลยไม่
ฮะไหม้บ้านแล้วนะอ๋อ
น่าจะแม่น
ดับเพลิงมาบ่ทันดอกใช้เวลาไหม้แป๊บเดียวบึ้ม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 พี่น้อง
ขวามือโอ้หมดแล้วลุกวือๆอยู่
ตาย้านคักติดทางเลยจ้ะ
เออไม่โรงงานบ่หรือไม่อิหยังวะ
ไม่รู้เออมันดูมันควันพี่น้อง
เห็นไหม
ดู
ไม่ลานมันเป็นลานอะไรนะเออ
มันสิเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์บ่วะโอ้ยพี่น้องมึงดูมึงดูตาย้านคักเอ้ยพุ่นน่ะป๊าดไหม้ไหม้
โอ้ยโอ้ยมันลามมาถนนกลางถนนเป็นน้ำตัวนี้เพียลามมากลางถนนเลย
ลามมาพี่แล้ว
เออ
โอ้แต่ย้านแต่
ไอ้เหี้ยก็เป็นร้านนี้อยู่
ดูพี่น้อง
ดูดิมันมาถึงนี่เลย
ลานมากลางถนนนะพ่อ
อ๋อมันเป็นร้านแมคโคร ร้านอันอันอันขายแมคโครแมคโครร้านเครื่องจักร
แฮงเป็นบ่อน้ำมันเลยแหล้ว
เป็นตาย้านเนาะ บ่อน้ำมันน่ะก็ยังมันลุกคือบ่มีรถดับเพลิงมา
นี่
นี่รถวี่วอมาแล้วเนี่ยไม่ใช่มีคนเก็บอยู่เหรอ
พี่บอย อาจจะมีอยู่
เพราะวันนี้
วันอาทิตย์ไงเขา ทำงานหรือเปล่า
วันอาทิตย์ไม่มีคนทำงานปะ
เออเพราะว่า
อยู่วังน้อยพี่น้อง
โอ้เป็นย้านครับ
วังน้อย
อยู่วังน้อยใหม่อยู่วังน้อยพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นรถดับเพลิงจักคันเลย
เออคือว่ามีรถดับเพลิงวิววิวมาวะ
มองใดนี่ควันๆนี่
อันนี้ก็มายังอีกเนี่ยก็ได้
มายังอีกนี่
ไปป่า
<laughs> โอ้
อยู่วังน้อย
สำหรับการเดินทางนะคะกำลังสิเดินทาง
ก็ย้อนเมียนมารถหลายบางอย่างพุ่นแล้วล่ะมันติด
อืมมันติด
ถ้ารถแก๊สผ่านนี่ไป
เรียบร้อยเลยเหรอ
ย่านมันเกิดประกายไฟอันตรายนะ
อันตรายพร้อม
อย่าว่าแต่รถแก๊สรถน้ำมันก็เหมือนกันแหละ
สำหรับการเดินทาง
ไปให้ยังไปพอกันพุ่นล่ะบัดฮอดบ้าน
อ่ะไปพ้อกัน
ได้เจ็ดเจ็ดนาทีแล้ว
อันนี้ได้สามนาทีสามสิบห้า
เอาเอา
พอดีแล้วมั้งใช่ไหม
ให้เห็นหน้าคนขับแน่พะนะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าอันนี้คนขับนะคะ
ให้เห็นหน้าคนขับแน่บ่พี่น้อง เดี๋ยวคนก็สิถามว่าแม่ติ๋มให้เบิ่งให้เบิ่งหน้าคนขับแหน่เพิ่นว่าล่ะ
แมน แมน อันนี้นะคนขับ <laughs> นี่ละผู้พาไปพามา
หน้าอ้วนๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
<laughs> ผู้พาไปพามาแม่ติ๋มขับรถบ่แข็ง
หน้าอ้วนๆจั่งซี้ล่ะ
ขับได้แต่อยู่ในสนาม ว่าหั้นได้มีเวลาไปหาอีกพี่น้องลูกตัดสินใจก็บ่เด็ดขาด เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสำหรับการเดินทางมาเจอไฟไหม้เจอนั่นเจอนี่นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องปลอดภัย อ่ามีความสุขหลายๆสุขภาพแข็งแรงก็แล้วกันนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้าบ๊ายบายจ้า